มาคบูชาวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงโอวาทปาติโมกแกเหล่าพระอาหารหันต์พันสองค์ผู้ทรงอภินญ,ญาหลวนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมพทาที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายณนะเวรุวันมหาวิหารในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสาม น้องดวงใจส่งถึงพระชินนาศี I